ไปดูกันเลย เริ่ม ปรุงหมูของเราก่อนเอาไปทอด
หมูคลุกฝุ่นต้องมีข้าวคั่ว
ใส่ลงไปเลย
ป่น ผงแซ่บผงนัว
ใส่เยอะแซ่บ
เยอะ
ใส่น้อยแซ่บ
น้อย
นวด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 แห้งๆเป็นบ่อคนๆให้มันเข้ากัน นวดแล้วมานวดนวดนวด นวดนวดนวด นวดแล้วมานวดนวดนวด นวดนวดนวด นวดแล้วมานวดนวดนวด โอเค
กระทะรอแล้วใส่ลงไปได้
ข้าวหนู โอ้ ครบมาแล้วครบครบมาแล้วครบมาแล้วเราจะใส่
พริก
กับ
กระเทียม
ของเราลงไปเลย
ใส่ลงไปเลย
โอ้โอ้สะเทือนโอ้สะเทือนโอ้โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้แผ่นดินไหวแล้วแผ่นดินไหวแล้วโอ้ตำแรงมาก ตำพริกเสร็จแล้วนะครับ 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 เฮ้ย <laughs> ตำพริกเสร็จแล้วทำไมหายใช่ไหมโอเค อ่ะ ใส่น้ำมะขามเปียก
ใส่
น้ำปลา น้ำปลา
ปลา
น้ำปลา
ปลา
น้ำปลา
ปลา
แต่ตอนนี้น้ำลายลงครกแล้ว
เร็วทำเร็ว
น้ำปลา แต่เยอะซะด้วยเมื่อกี้น้ำปลา แต่เยอะซะด้วยเมื่อกี้น้ำปลา
น้ำมะขามปี๊บน้ำมะขามปี๊บ
น้ำมะขามปี๊บ น้ำตาลปี๊บ
ใส่ลงไปเลย
ใส่ลงไปโลด
ใส่ผงแบบป้องนัว
ผงแสบผงนัวผงมันแสบก็ผงมันนัวผงมันแสบและผงมันนัวผงมันนัวและผงมันแสบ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 นัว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 แสบแสบ
เทลงไป
ใส่เยอะแซบ
เยอะ
ใส่น้อยแซบ
น้อย
งั้นเราจะใส่
เยอะเยอะ
ใส่ไปเลยไม่มีใครเห็น ยูเห็นเหรอยูเห็นยูเห็น เขาเรียกปลา
ปลา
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 โอ๊ยบไดิกินหรอกตำหมกหุ่งอ่ะ <laughs> บไดิกินแล้วเนาะค้าเต้เด่นอยู่นี่ ใส่ไปหลายๆโลดขึ้นมา นี่แน่ ปลาร้าปลาร้าปลาร้าปลาจ่อมปลาร้าปลาร้าปลาจ่อมปลาร้าปลาร้าปลาจ่อม บ่ได้กินมื้อนี้ตำบักหุ่ง
หั่นมะเขือเทศ
เอามะเขือเทศใส่ก่อนมะเขือเทศก็ใส่ลงไป
มะ
มะเขือม่วงลูกสี
แดง
มะเขือแดงลูกสี
ม่วง
โอเค เสร็จแล้วใส่บักนาวนำหั่นหมูยอ เอามาใส่เลยป้าเจ้าคือหั่นสินบักใหญ่แท้ เสร็จแล้วก็หั่น
ลูกชิ้นปลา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 
ลูกชิ้น
ปลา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 
ลูกชิ้น
ปลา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 
ลูกชิ้น
ปลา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 
มาสู่ทุกคนมาดูทุกคนมาดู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  ดูดูยังไม่ได้ใส่เส้นมะละกอเลยเต็มครกแล้วค่ะโอ้โห ล้นล้นมาก เสร็จแล้วเอามะละกอมาใส่มะละกอมาใส่
กอมาใส่มะละกอ
นั่นแหละค่ะเอามาใส่เลยวู้โอเค ไม่ใส่ ตักใส่จานกันนะ
ตักเร็ว
ตักใส่จานกันนะ
ตักเร็ว
เอา เฮ้ยโอ้โห น่ากินมาก โอ้น่ากินมากน่ากินมากมาดูใกล้แล้วทุกคน